ช่วงนี้เราทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถมที่ให้สูงเท่ากับระดับถนน และที่สำคัญยิ่งกว่าเลย ท่านสามารถผ่อนได้ ห้า ปีด้วยกันกับเจ้าของโครงการ และผ่อนขั้นต่ำเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงสำหรับท่านไหนที่ต้องการซื้อเป็นเงินสดนะครับผม สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คนะครับจาก YouTube Channel ของ Landmark และก็ Facebook Landmark เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่ที่โครงการของดิวันแล่นะครับอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลง ขนาดตั้งแต่ สองร้อย ตารางวาจนถึง สามร้อย ตารางวานะครับมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบแปด แปลงครับแต่ตอนนี้เหลือแค่ หก แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศวิวเขาแบบนี้นะครับวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับเป็นที่ดินแปลงเดียวครับที่ท่านสามารถมองเห็นวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจากที่ดินแปลงเดียว และสามารถมองเห็นในทุกๆ แปลงด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมช่วงนี้เราทำโปรโมชั่นพิเศษ ถมที่ให้สูงเท่ากับระดับถนนนะครับและที่สำคัญยิ่งกว่าเลย ท่านสามารถผ่อนได้ ห้า ปีด้วยกันนะครับกับเจ้าของโครงการ และผ่อนขั้นต่ำเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงสำหรับท่านไหนที่ต้องการซื้อเป็นเงินสดนะครับโฉนดของโครงการนี้พร้อมโอนทุกๆ แปลง วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูแปลงที่เหลือนะครับ แปลงที่เหลือของเรานะครับ คือแปลง บี เก้า บี สิบ บี สิบเอ็ด และก็ บี สิบสอง นะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมานะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าของตัวแปลงนะครับที่เหลือนะครับขนาดแปลงนะครับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยสิบสี่ ตารางวาจนถึง สองร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะครับและที่สำคัญเลยนะครับด้านหน้าของตัวแปลงนะครับกว้างถึง ยี่สิบ เมตรนะครับจากธงสีชมพูอันนี้นะครับยาวไปถึงธงชมพูด้านขวามือของผมก็คือตรงติดกับเสาไฟนะครับหน้ากว้างโดยเฉลี่ยนะครับแต่ละแปลงจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับส่วนความลึกเนี่ยจะอยู่โดยประมาณก็คือ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า เมตร แล้วแต่ตัวขนาดแปลงของแต่ละแปลงด้วยเช่นกันนะครับ แปลงที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นแปลงฝั่ง B นะครับแล้วก็แปลงฝั่ง B เนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับข้อดีของแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกของโครงการเรานะครับท่านจะสามารถรับวิวนะครับผมที่เป็นวิวของภูเขานะครับเขาไม้พลวงนะครับเขาพระนะครับผมและก็เขาทุเรียนด้านซ้ายมือของผมและถัดไปก็คือเขาใหญ่นะครับจะเป็นแปลงที่ได้เปรียบแปลงอื่นๆเพราะเนื่องจากว่าเราอยู่ห่างจากเขาเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับและที่สำคัญเลยท่านจะสามารถสัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นบรรยากาศวิวเขาได้แบบเต็มๆเลยนะครับเราอยู่ในส่วนที่เป็นช่องลมนะครับทำให้แปลงนี้มีลมพัดอยู่ตลอดเวลานะครับท่านจะสัมผัสได้ว่าท่านจะรู้สึกเย็นตลอดเวลาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่คือครับคือบรรยากาศโดยรวมนะครับโครงการของ The Valley เป็นโครงการผมที่เป็นโครงการที่มีไฟฟ้าน้ำประปาผมและก็ถนนในโครงการกว้างถึงแปดเมตรนะครับที่สำคัญเราถมที่ให้สูงเท่ากับระดับถนนนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้ครับก็จะหมดอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับอยากจะเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินนะครับอยากได้สัมผัสบรรยากาศที่ขับรถเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับจากกรุงเทพและไม่ไกลเลยนะครับผมและก็ไม่เปลี่ยวนะครับเราอยู่ห่างจากอำเภอเมืองเพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโลตัสโรงพยาบาลและก็แมคโครนะครับห่างจากเราไปแค่สี่กิโลเมตรนะครับการเดินทางสะดวกมากๆครับบนถนนกว้างถึงสิบสองเมตรนะครับเป็นถนนลาดยางกว้างถึงสิบสองเมตรพร้อมไฟส่องทางตลอดทางจนถึงหน้าแปลงเราด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดผมและทุกคนจะรอต้อนรับท่านอยู่ที่แปลงวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ